กลุ่มธุรกิจเกษตรภัณฑ์เรานะครับ ก็ในส่วนของบริษัท KSP นะครับ ของเราก็คือจะทำเกี่ยวกับเอาอุปกรณ์ฟาร์มนะครับครบวงจรนะครับ ไม่ว่าฟาร์มไก่ฟาร์มหมูนะครับ แล้วก็ในส่วนของสัตว์น้ำรวมถึงโคนะครับ ถ้าในธุรกิจปศุสัตว์นี้เราเติบโตขึ้นทุกปีนะครับ ที่ที่เราได้จับกลุ่มกับเกี่ยวกับปศุสัตว์นะครับ เราก็มุ่งเน้นพวกพัฒนาให้แบบทันตามความต้องการลูกค้า แล้วก็นำเทคโนโลยีครับเข้ามาเพื่อให้ตอบโจทย์กับกลุ่มผู้เลี้ยงครับ ในส่วนของอุปกรณ์ของฟาร์มวัวนะครับ ที่เกี่ยวกับอุปกรณ์โรงเรือนของวัวนะครับ ภายในก็คือระบบระบายอากาศ ระบบโรงเรือน อีแวบนะครับ ไม่ว่าพัดลมเยื่อกระดาษนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ของการเลี้ยงโคนะครับ ในส่วนของซองนอนนะครับรางน้ำนะครับระบบการจัดการของขี้วัวนะครับ ของรวมถึงชุดใบกวาดนะครับ นอกจากกลุ่มของวัวนะครับ เราก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มฟาร์มไก่ฟาร์มหมูนะครับ ก็เราทำครบวงจรเลยนะครับ บริษัท KSP ของเรานะครับ ก็คือ บริษัทของเราเนี่ยการบริการลูกค้าหนึ่งก็คือเรื่อง service บริการหลังการขายนะครับ แล้วก็วิศวกรรมนำขายครับ สามารถให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าเรามีทีมออกแบบ มีทีม คำนวณต่างๆครับ ให้ตอบโจทย์ลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ